สวัสดีครับวันนี้ขอแนะนำเกมการ์ดไฮโลครับบอกว่าเป็นเกมใหม่ล่าสุดในปีนี้นะที่กำลังมาแรงต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยเพิ่งรู้จักมันนะรวมทั้งผมด้วยนะวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่ามันเล่นยังไงครับอันดับแรกครับให้เลือก bet ก่อนครับมีตั้งแต่ bet ห้าบาทห้าบาทสิบบาทสิบห้า ยี่สิบห้า ห้าสิบหนึ่งร้อยจนไปถึงเท่าไหร่เนี่ย ห้าพันเลยนะ หมื่นหนึ่งหมื่นห้าอยู่ที่เราเลยว่าจะเลือกเท่าไหร่ครับ มาดูครับผมลองเล่นที่ตาละ ห้าสิบบาทก่อนแล้วกันครับกดคำว่า bet เข้าไป อ่าทีนี้มันจะมีไพ่มาหนึ่งใบนะครับในหนึ่งชุดเนี่ยมันจะมีทั้งหมดห้าสิบสองใบเหมือนไพ่จริงๆเลยนะครับของเกมการ์ดไฮโลเนี่ย มันจะให้เราเลือกทายครับว่าไพ่นั้นจะออกสูง high เนี่ยหรือว่าออก low ก็คือต่ำนะครับออกสูงเนี่ยได้คูณ หนึ่งจุดห้า ออกต่ำเนี่ยคูณ สามจุดหนึ่ง มาดูครับถ้าคุณทายว่าจะออก ดำในใบต่อไปเนี่ยได้คูณสี่เลยนะ หรือว่าคุณจะเลือกโพแดงดอกจิกข้าวหลามนี่เลือกได้หมดหรือว่าคุณจะเลือกแค่ ออกดำหรือว่าแดงตานี้ผมว่ามันน่าจะ น่าจะดำนะผมขอเลือกดำก่อนหนึ่งตา อ่ะดำแบบนี้นะเห็นเห็นไหมครับผมได้มาหนึ่งร้อยเนี่ย คือก็คือมันจะคูณตามตัวเลยนะครับเล่นเล่นไม่ยากนะครับเกมการ์ดไฮโลแล้วสามารถไปต่อหรือว่าหยุดก็ได้ผมเลือกที่หยุดนะ อ่ะอันนี้ผมได้หนึ่งร้อยบาทแล้วแล้วก็เลือก bet ใหม่ครับ ห้าสิบบาทอ่ามันต่ำสุดไพ่มันสองใช่ไหมผมกดสูงไปเลยครับ ยังไงก็สูงใช่ไหมแต่ว่าได้แค่สองบาทนะนะครับทีนี้ตาที่สองมาดูว่า ไพ่มันกลางๆใช่ไหมมันเป็นแปดสีแดงนะครับเราจะเลือกแทงสีดำหรือว่าสีแดงซ้ำก็ได้หรือจะเลือกสูงหรือว่าเลือกต่ำก็ได้นะครับผมเลือกดำแล้วกัน อ่ะแบบนี้โดนนะครับถ้าโดนมันก็จะกินเราแค่ห้าสิบบาทเราก็เลือกกด bet อันใหม่ เริ่มใหม่ครับไปเรื่อยๆอ่ะมันไพ่แค่สองผมก็เลือกเหมือนเดิม เลือกสูง นี่ครับสูงสุดแล้วก็มาเลือกต่ำอีกครับ นะครับคือเราจะได้เงินมากเงินน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวคูณนะครับแต่ละตัวที่มันให้เอาไว้นะครับหมายความว่าโอกาสที่มันจะออกดำอ่ะมันถ้าคุณกล้าไปโพดำเนี่ยมันให้คูณสี่เลยนะ โอกาสออกมันก็มีนะครับแต่ผมเลือกเอาแค่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะกินได้เยอะสุดอ่ะผมเลือกต่ำแล้วกันเพราะว่าแหม่มอ่ะมันไพ่มันสูงไปแล้ว อ่ะแบบนี้ผมได้แล้วหกสิบหกบาท นะครับรวมทุนนะหกสิบหกบาท อันนี้ผมเลือกสีดำอีกทีหนึ่ง อ่ะนี่ไงผมได้อีกแล้วหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทนะครับมันจะคูณไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะพอใจกับเงินรางวัลนั้นถ้าคุณพอใจแล้วคุณก็แค่กดหยุดแบบนี้ครับ เงินก็จะเข้ากระเป๋าด้านล่างแล้วนะครับผมก็เริ่มเล่นใหม่เรื่อยๆ ไพ่มาสูงแบบแหม่มแบบนี้ผมก็เลือกต่ำไปก่อน อ่ะผมมันสิบก็ยังสูงผมก็เลือกต่ำไปอีก เห็นไหมครับได้เก้าสิบห้าบาทแล้วผมเลือกสูงเพราะว่าไพ่สามมันต่ำเกินไป มากกว่าสามผมเลือกแจ็คผมว่าแจ็คมันสูงอยู่ผมเลือกต่ำอีกทีหนึ่ง แปดผมได้ร้อยห้าสิบผมเลิกเลย นะครับแล้วสำหรับคนที่สนใจเกมการ์ดไฮโลอ่ะอยากเล่นเกมแบบนี้ทำยังไงนะครับให้ทัก inbox แฟนเพจเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าเกมนี้อยู่ที่ค่ายอะไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับแล้วเรามาสนุกด้วยกันครับกับเกมการ์ดไฮโลครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
เคยโดนโกงมาเว็บนี้เราไม่โกง เอส ซี ซี เข้ามาเลยคุณต้องโดน มีล้านก็ใส่ล้านมีหลักฐานให้ผมโอน ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ดอยู่ตรงนี้แล้วโยโย่